เนื่องจากน้องๆหลายๆคนเนี่ยมีคำถามเข้ามานะครับว่าเราสามารถปลดล็อกสัตว์ยักษ์ทะเลที่ระดับ unique เนี่ยยังไงนะครับทุกคนระดับ unique ก็คือสัตว์ทะเลที่อยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นสัตว์ทะเลยักษ์และการเลือกสัตว์ทะเล unique นะครับให้น้องๆเนี่ยมาที่ change pet ตรงนี้ได้เลยนะครับและเลือกตรง unique และสัตว์หายากตรงนี้นะครับจะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน ซึ่งพี่เนี่ยได้มาตัวหนึ่งแล้วนะครับและความสามารถของสัตว์เหล่านี้จะบวกอัตราการเพิ่มเงินเนี่ยถึง 30% เลยนะครับและตัวระดับที่สูงขึ้นเนี่ยจะเพิ่มถึง 40% นะและวิธีการที่เราจะปลดล็อกสุ่มสัตว์หายากพวกนี้นะครับเราจะต้องใช้ผลตัวนี้เลยครับตรงนี้ก็จะเป็นผลที่มีชื่อว่า Deep Sea Pearl Fruit นะครับหรือว่าผลไข่มุก ซึ่งจะให้อาหารได้กับเฉพาะสัตว์ทะเลเท่านั้นนะทุกคน ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถสุ่มตัวระดับหายากได้ วิธีในการหานะครับ อย่างแรกเลยก็คือให้เราไปที่ร้าน Food Shop นะทุกคน เจ้า Deep Sea เนี่ยจะสุ่มมาขายนะครับ เราต้องคอยมาเช็คเรื่อยๆนะฮะ และวิธีที่2นะครับให้เราไปที่ Season Pass ตรงนี้นะฮะ และเลือกที่ Ticket ซึ่งจะมีโอกาสที่เราจะสุ่มได้ตัว Deep Sea Pearl Fruit เหมือนกัน โอกาสอยู่ที่ 4%และเมื่อเราทำการออนไลน์ใน map นะครับ เป็นเวลา 30 นาทีเนี่ย เราก็จะได้การสุ่มมา 1 ครั้ง วันหนึ่งก็จะได้ประมาณ 3-4 ครั้งนะครับทุกคนอันนี้ก็ได้สุ่มมาพอดีนะฮะ แล้วก็ตั๋วในการสุ่มเนี่ยจะได้จาก Season Pass ด้วยนะครับทุกคน อ้าวไม่ได้แฮะ และวิธีการหาอย่างต่อไปนะครับ ให้เราไปที่ Snow Event ตรงนี้นะฮะ แล้วเลือกที่ Event Shop ก็จะมีตัว Deep Sea Pearl Fruit เนี่ยขายเหมือนกันครับ ราคาอยู่ที่ 300 แต้มหิมะนะครับเราก็สามารถทำ quest ตามนี้เพื่อเก็บแต้มมาซื้อได้เลยนะครับทุกคนเป็น quest ง่ายๆนะครับ ให้ซื้อพวก Ice Snow Egg หรือว่าฟักไข่ snow 5ลูกอะไรประมาณนี้นะฮะตอนนี้พี่จะมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองให้อาหารกันว่าจะสุ่มได้ตัวไหนมาเพิ่มหรือเปล่านะฮะนี่ครับให้ไปเลย ตรงนี้เราก็กำลังเติมอาหารให้กับเจ้าสัตว์ทะเลยักษ์ของเรานะครับ นี่พี่ก็ให้ตัวฉลามตัวนี้เลย และเมื่อเวลาตรงนี้หมดนะครับ ก็จะทำการ สุ่มสัตว์หายากนั่นเองครับทุกคน เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ และเจ้าตัวสัตว์ทะเลยักษ์นะครับ ตอนนี้เลเวล max จะอยู่ที่ 80 นะทุกคน ซึ่งพี่เนี่ยให้จนเต็ม max เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือปลดล็อกอย่างเดียวนะ ตอนนี้ชิ้นแรกก็จะหมดเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูการสุ่มกันดีกว่า แต่ว่าสัตว์ทะเลยักษ์นี่คือแบบตัวใหญ่จัดๆเลย <laughs> ใหญ่จนแบบว่าเลยจอเลยครับทุกคน โอเคครับ อีก 3 วิฮะ มา ปึ๊บ เรียบร้อย สุ่มได้ตัวอะไร เป็น โอ้ มาแล้วครับทุกคน Giant Sea Devil ครับ โอ้โห นี่บวกอีก 40% โคตรเท่อะ นี่มันเปลี่ยนได้นะทุกคน เอาแล้ว ปลาน้ำลึกนะฮะ โอ้โห อันนี้ติดมาจากเล่นฟิตนะฮะ Giant Sea Devil เดี๋ยวลองให้อีกทีนึงว่าจะได้ตัวที่มันแรสุดหรือเปล่านะฮะ 0ไป เอ้าได้ตัวเดิมโอ้โหได้ซ้ำครับทุกคน ดูพิเคตโอ้โหตัวสุดท้ายนี่ได้ยากมากเลยนะ เรายังเหลืออีก2อันฮะมาเมื่อกี้ขึ้นว่า duplicate นะครับแปลว่าได้ซ้ำกับตัวเดิมฮะ เรามาดูชิ้นที่3กันเลยนะครับทุกคน มาขอตัวโหดๆนับถอยหลัง4 3 2 1โบ๊ะ ซุม ได้เป็น เฮ้ยมาแล้วทุกคน ปลากระเบน ว้าว ตัว 40% นะครับโอ้โหวาวี่ โอ้โห complete แล้วครับทุกคนได้ตัวหายากที่สุดแล้วฮะ จบในคลิปนี้นั่นเองครับโอ้โห <laughs> ถ้าใครอยากปลดล็อกสัตว์ทะเลยักษ์นะครับก็หามาใช้กันได้เลยนะฮะ สำหรับสัตว์ภูเขาเนี่ยพี่เคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับทุกคน สามารถดูที่ลิงก์ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับและคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับบ๊ายบาย